เพิ่นมาบอกสามงวดสี่งวดตั้งแต่ติดตาม
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านอีกครั้งนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะสำหรับ เอ่องวดที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขของแม่จ่อยนะคะแอดไม่ได้เอ่อเดินทางมาติดตามตัวเลข วันนี้แอดมีโอกาสมาติดตามตัวเลขมาฝาก เอฟ ซี นะคะ ตัวเลขแนวทางของแม่จ่อยนะคะ มาถึงบ้านแม่จ่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปติดตามรับชมตัวเลขของคุณแม่นะคะ ได้ยินข่าวว่าคุณแม่เป็นคนค่อนข้างฝันแม่นนะคะ งวดนี้คุณแม่ฝันจะได้ตัวไหนนะคะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังด้วยกันเลยนะคะ
สองหนึ่ง
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ส
ะ
แม่จอ
วัสดีครับ
คุณแม่สวัสดี
ยสวัสดี
แม่จอย
ค่
ครับ
ครับ สวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะแม่
ครับ
สวัสดีจ้ะ
จอยสวัสดีค่ะ
ให้บ่าวแอมเป็นคนถาม
อุ้ยครับเจตังสัมผัสเลยครับเป็นฟันแม่นอยู่เลยครับ
ค่ะ แม่นบ่
ครับ
โอ้บ่ได้มาหาแม่โดนแล้วแม่เป็นยังไงสบายดีเนาะ
จ้า สบายดีลูก
คือได้ยินข่าวว่าฝันแม่นเนาะ
ส่วนมากพระครับสิมาบอก
เออพระสิมาบอก
พระที่มรณะไปแล้วครับ บอกเขาสามงวดซ้อนครับ
ก่อนนั้นนี้ ก่อนนั้นนี้เคยทายอ่าคุณแม่เกี่ยวกับตัวเลขของพระธุดงค์แม่นบ่แม่
ครับ
แม่น
แม่นบ่
ครับผม
แม่น
บัดนี้งวดนี้ได้แม่เป็นจังได
งวดนี้ฝันเห็นพ่อ พ่อเลาเสียแล้ว
อืม
ครับ
ค่ะแม่
คันฝันเห็นเลานี่มัน มัน มันสิออก
เพิ่นมาจังไดครับ
ห้าเก้าเก้าห้า
เพิ่นมาจังได
อืม
เพิ่นมาคือจั่งสิแบ่งมรดกให้นี่ล่ะมาใน
ครับมาบอก
ค่ะแม่
ฝันนั่นนะ
โอ้เพิ่นจะแบ่ง
หัวใจ
โอ
สมบัติให้บ่ครั้บ
แม่น แบ่งที่แบ่งทาง
ค่ะแม่
บัดนี้ก็ว่าบ่อยากได้ดอกบ่อยากได้ก็ต้องเอา เอาเบิดซุคนเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
ฝันเห็นเพิ่นน่ะ
อืม
แล้วฝันเห็นเพิ่นคุเทื่อมันสิออก อายุเพิ่นเก้าห้า
เก้าห้า
อืมถ้าฝันเห็นเพิ่นแม่นบ่
แต่มัน แม่น ออกคุเที่ยว มันสิออกห้าเก้าเก้าห้านี่ล่ะ
ค่ะ อื
ตอนนี้เพิ่นเสียชีวิตแล้วบ่ครับ
ม
แม่น เสียมาโดนล่ะ
โอ้
ตอนเลาเสียนั่นเลาได้อายุเก้าสิบห้าปี
ครับ
ฝัน เพิ่น อื้อ ว่าสิแบ่งสมบัติให้ เพิ่นว่าก็บ่อยากได้ของเพิ่นเนาะ เพิ่นว่าให้เบิดซุคน
ค่ะ
เพิ่นว่าบ่เอาบ่ได้ เพิ่นว่า ต้องเอา เพิ่นว่า หรือเพิ่นมาบอกโชคบ่ว่าบ่ฝันเห็นเพิ่นโดนนั่นนะ
ค่ะ อื ม
ปกติแม่ฝันเห็นเพิ่นบ่อยบ่แม่
บ่ บ่ค่อยฝัน
อืมโดนๆค่อยฝันแม่นบ่แม่
แม่น โดนโดนจั่งฝันเห็นเพิ่น
ครับ
เพิ่นมาบอก
ส่วนมากจะออกอายุเพิ่นจังซี่บ่ครับ
แม่น ออกอายุเพิ่น
อืม
ถ้าฝันเห็นเพิ่นนี่ออกอายุเพิ่นเลย
ครับ
อายุเพิ่นเก้าสิบห้าบ่แม่
แม่น
อ๋อ
เก้าสิบห้า
อายุเก้าสิบห้านะคะท่านผู้ชม
เก้าสิบห้า
โอ้ก็อายุเนี่ย
อายุ
<laughs> เกือบ
เออ
หลายเนาะ
ร้อยนะครับ
เก้าสิบห้าปี แต่
อืม
นี่ล่ะกลับเอาเก้าห้าห้าเก้านี่ล่ะฝัน
อืม
แต่ว่าเพิ่นสิแบ่งแต่ แต่ในอันนั้นเพิ่นว่า หรือมันสิเป็นลางบ่เพิ่นว่าแบ่งมันก็สิได้อยู่ตั่วผู้ละยี่สิบเพิ่นว่า
อืมแบ่งจังไดล่ะบัดนี้แบ่งแบบใดเนาะบัดนี้
เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะจัก จักเพิ่นสิว่าจั่งใด
<laughs> เก้าห้าห้าเก้า
หรือมันสิเป็นลางบ่
บ่เพิ่นแบ่งว่าสิได้อยู่แต่ว่าผู้ละยี่สิบก็
วะ
โอ
ยี่สิบนี่สิเป็นลาง
้ โอ
น้อหรือ
แม่นบ่ความหมายของแม่จอยว่า
้
แม่น
เก้าห้าห้าเก้าบัดนี้เป็นบน
แม่น
อายุเพิ่น
ยี่สิบนี่สองศูนย์ศูนย์สองนี่ เป็นล่างสิบ่คะแม่
เป็นลาง
แม่น
อืม
คันมักสามตัวก็เอาสี่ใส่
สี่เก้าห้า
เอาซี่ใส่
สี่เก้าห้า
อืมสี่เก้าห้า
มันสิเป็นจั่งซั้นล่ะ จั่งว่า
เป็นหยังเลขสี่มันใส่แม่
มักเอง
โอ้ตัวตัว
อ๋ออีแม่มาก
แม่เป็นคนมักเลขสี่
อ้าว พี่น้องก็อันนี้เนาะ มาร่วมกันหรือมันสิเป็นอันนี้บ่พี่น้อง
อื
คิดว่านั่นนะคิดว่าหรือมันสิเป็นจั่งซี้
ม อืมครับ
แสดงว่า
บ่
อืม
แม่จับใส่เอง
แม่น ตัวสี่นี่จับใส่เอง
ถึงว่าให้เป็นหลักร้อย
อืม
อืม
ค่ะ
จับใส่
ส่วนมากนี่แม่ก็ได้จากความฝันบ่ค่ะที่ว่าฝันแม่นนี่แหม
แม่น ความฝัน ฝัน ตอนฝันว่าพระเพิ่นมาบอกนะ แต่ซุนี้ฝันเห็นพ่อ
อืมฝันเห็นพอวันนี้ฝันเห็นพอ
แม่นฝันเห็นพ่อ
พระธุดงค์นี่บ่ได้มาโดนแล้วบ่แม่
แม่น บ่ได้มาโดนแล้ว บ่ฝันเห็นเพิ่นโดนแล้ว จั่งว่าบ่บ่อันนี้
แล้วหลวง หลวงพ่ออยู่วัดที่เพิ่นเคยมาบอกนี่ที่เพิ่นเป็นห่วงหมา
ก็บ่เห็น
บ่เห็นบ่
บ่เห็นเพิ่น แม่น บ่เห็นเพิ่น ผู้เพิ่นเลี้ยงหมาหลายหลายก็บ่ฝัน
เพราะว่าหลวงพ่ออยู่วัดนี่ที่เพิ่นมรณภาพลงปีกายนี่แม่นเด้เพิ่นมาบอก
ค่ะ
แม่นเออแม่น
สามงวด สี่งวด
นั่นแล้วว่าสิมาตามเลขพระธุดงค์แต่ว่าแม่บอกว่าได้เลขของพอ
ก่อนจะสิ้นปีนั่น หลวงพ่อหลวงพ่อ
เออ หลวงพ่อ
ก็ถือว่าในฝันคือเก่าเนาะส่วนมากแม่จะแม่นกับไอ้เลขความฝันสิแม่นบ่คะแม่
อยู่วัด อืมแม่น
แม่นแม่น ฝันมีแต่ฝันน่ะ
เป็นตัวเลขความฝัน
แต่ว่าฝันเห็นพ่อน่ะ บ่ฝันเห็นเพิ่นโดนแล้ว
อืม
หรือเพิ่นมาสิมาให้โชคบ่วะ
อืม
ห่ามันเข้าเนาะ ก็ลองเบิ่ง
ค่ะ
แต่ว่าพระบ่ บ่ อั่น บ่ฝัน
บ่ฝันโดนแล้ว
บ่ฝัน แม่น บ่ฝันสองวีกสามวีกนี่ล่ะ บ่ฝันเห็นเพิ่น หรือบ่ทันได้ไปเฮ็ดบุญบ่วะ
<laughs> แต่ก็ก็ไปวัดเพิ่นนำมาเลยเนาะแม่จอยเนาะ
แม่น นำมานี่ก็สิบุญบ้านติ
ค่ะ
อืม
มื้ออื่นนี่
แม่น
มื้อแลง มื้อแลงนี่ก็มีหมอลำ
อืม
มื้ออื่นเป็นมื้อโฮมเพิ่นเพิ่นว่า
โอ้สันเพิ่นค่างานอยู่สันเพิ่นบ่ได้
ครับ
แม่น
มานี่
ครับ
คือสิคางานเพิ่นนั่นน่ะเนาะ
ค่ะ
จั่งว่า <laughs> วุ่นวายกับงานในวัดเพิ่นอยู่ ก็เป็นเนาะ จั่งว่าบ่ทันได้มาบอก เทิงบ่ทันได้ไปวัดนะ รอบนี้บ่ทันได้ไปวัดจ้ะ
ค่ะแม่
ก็ลองลองเบิ่ง
ลองลองเบิ่งดอกแม่
แม่น
ให้ เอฟ ซี ลองเบิ่งเนาะ
จ้า
แต่ว่าโดยส่วนตัวของแม่นี่แม่ก็มั่นใจอยู่แม่นบ่ค่ะ
แม่น
อืมค่ะแม่
ถ้าฝันเห็นพ่อมันสิเข้าเลย
ค่ะ
ห้าเก้า
เพราะว่ามันเคยเข้า
ห้าเก้าเก้าห้านะ
ห้าเก้าเก้าห้าครับ
มันเคยเข้ามาแล้วแม่นบ่
อืมเก้าเก้าแม่น
พ่อเพิ่นมักไอ้โชคเสี่ยงโชคอยู่บ่ค่ะ
เพิ่นก็เล่นอยู่เดะล่ะ
อ๋อ
แนวเฒ่าโบราณเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็เล่นอยู่แต่ว่าเพิ่นก็เล่นอันนี้ล่ะ
เพิ่นต้องมาให้โชคแล้วเพิ่นจังมาเข้าฝันแม่เนาะ
แม่น
ถ้าแม่อ่าพระธุดงค์มาเข้าฝันก็จะเป็นเลขพระธุดงค์แต่ว่างวดนี้เลขของพ่อมาเข้าฝัน
คิดว่า แม่น
ก็สิเป็นเลขของคุณพ่อเนาะค่ะเนาะ
จ้าถูกต้อง
อ่ะเป็นตัวเลขแนวทางค่ะ
ครับ บาดนี้ห้าเก้าเก้าห้านี่มักที่สุดเนาะครับคุณแม่เนาะ
แม่น
ชื่นชอบที่สุดอันเป็นจังไดครับเจ้าแม่นางกวักมาบอกบ่ครับ
แม่น เจ้าแม่นางกวักบ่
ครับเพิ่นมาหาบ่
เพิ่นก็ฝันเห็นเพิ่นอยู่เดะล่ะนางกวักก็ดี
โอ้ครับ
ก็ฝันเห็นเพิ่นอยู่
เพิ่นมาว่าแนวใดครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
มื้อนั้นเอากล้วยขึ้นหิ้งเพิ่นก็บอกอยู่
โอ้เพิ่นบอกตัวใดครับแนวใดครับ
หรือเพิ่นสิบอกเลขบ้านบ่วะ
ครับเอากล้วยขึ้นหิ้งพระ
อืม
แม่น
เอากล้วยจักหน่วยล่ะครับขึ้นหิ้งพระเป็นหวีหรือเป็นหน่วย
หวีหนึ่งหวีหนึ่ง
หวีหนึ่ง
ค่ะ
แม่น
อืมครับคุณเจ้าแม่นางกวักอยู่พุ่นครับ
หรือเพิ่นสิบอกอั่นเลขบ้านก็เป็น้เนาะ
โอ
ครับเพิ่นมาหาแนวใดครับคุณแม่
มาเข้าฝันเพิ่นว่าเบิ่งอยู่กกเสาอันนี้อีกเด้อรอบนี้เพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
เลขอยู่กกเสา
ห่วย
แม่น
ครับ
ต้นเสาน่ะ
เจ็ดเก่าออกมาได้ครับเจ๊เจ๊ตังครับพี่บุญธรรม
นั่น
ครับ
นั่นเบื้องนั่นนั่น
เจ็ดแปดเก้า
นั่น
เป็นบ้านเด็กที่ของแม่บ่ครับ
กับ ตัวเทิงนั่นอาจารย์ว่าให้ติดเลขตัวนั้นไว้สิมีโชคมีลาภเพิ่นว่า
อันนั้น
ครับ
เลขนำโชค
ตัวเทิงนั่นอาจารย์มาแต่พู้น
ก็เลย ก็เลยเขียนไว้กกเสาเลย
เออเพิ่นให้เอามาติดไว้แต่ว่าเลขบ้านนั่นสอง
สอง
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 สามหก
สองแปดหก
แปดหก
สองแปดบ่
สองแปดหกแม่น
ครับเลขแปดครับ
ค่ะ
โอ้เขาเที่ยงแนมไกลบ่ค่อยเห็นหง
สองแปดหก
อันนี้สิเป็นเลขของนางกวัก
แม่น
แม่นาง
เพิ่น
ตัวนี้
กวัก
แม่นางกวัก
เลขนางกวักเพิ่นบอกก็เข้าอยู่รอบก่อนนั่นก็เข้าอยู่
อืมเคยได้น้ำเพิ่นบ่แม่
เคยอยู่
เอางวดที่แล้วได้บ่ค่ะเลขนางกวัก
อัน
หลายหลายงวดแล้วงวดงวดเจ็ดเก้าน่ะ
รอบรอบก่อนนั่น
บ่
งวดเจ็ดเก้า
เออ
ครับหมดเจ็ดเก่า
เจ็ดเก้านะเข้าเออ
เพิ่นบอกว่าจังใดงวดนั้นแม่
เพิ่นบอกว่าให้เบิ่งอยู่กกเสาเพิ่นว่า
โอ้
โอ้ปรากฏ
ก็เป็นเลข
อืมงวดนี้ก็บอกคือเก่า
ครับ
ค่ะ
เออ
เอาไปเบิ่งทุกเสาคือ
อืม
กลายไป
เก่า
เขาสิเบิ่ง
เบิ่งอยู่กก
มันมัน
เอาตัวใดล่ะบัดนี้มันมีอยู่
เสา
มันหลายหางเดะมันมัน
สองชุด
ครับ
สองเลขเลขบ้านนั่นสองแปดหกเลขบ้านนั่น
แต่ว่าอันแล้วแม่
ค่ะ
ครับ
แต่เลขนำโชคเพิ่นเพิ่นว่าเลขเจ็ดแปดเก้าเพิ่นให้เอามาติดไว้เอง
เลขนำโชคเลขมงคลจะเป็นให้ติดไว้ที่ต้นเสานี่เจ็ดแปดเก้า
แม่นเลขมงคล
ส่วนบ้านเลขที่จะเป็นสองแปดหก
แปด แม่น
ให้ เอฟ ซี ฟัง
ครับ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีก
อ่า
ครับ
ที่หนึ่ง
เออนางกวักเพิ่นก็นั่นล่ะ
เดี๋ยวขอสิพาไปเบิ่งครับผมท่าน
ค่ะ
นางกวัก
ผู้ชม
ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ
เนาะ
จ้า
แต่แม่จอยมักสุดใดครับ
มักบ่มักชุดนี้
นี่แม่สิให้วงตัวใดค่ะ
วงตัวใดคะเพราะมันหลายหาง
เก้าห้า
เน้นเน้นเก้าหาครับ
กับสองศูนย์
อืม
เก้าหาครับสองศูนย์โอเคเลย
คุณแม่ย้ำนะคะ ตัวเลขของคุณพ่อมาบอกนะคะ จะเน้นไปที่เก้าห้าแล้วก็สองศูนย์นะคะท่านผู้ชมเป็นเลข
จ้านี่ล่ะมักมักตัวนี้
ผู้ใดมักสามตัวก็เอาสี่ใส่หมดแม่
ชอบนะคะ
แม่นที่ใส่
อืมสี่เก้าห้านะครับ
ครับ
ค่ะ
ที่เก่า
อันนี้เลขในกกเสาเนาะครับ เออต้นเสา อ่ะครับ มีอย่างอีกครับบาทไหนครับคุณแม่
อันเบิดเท่านี้แล้วฝัน
โอ้ไปสไปซ่องเมืองเลข
อยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
เออ
ไปซ่องเมืองเลขเนาะครับบาทนี้ในกกเสาเนาะ
นั่นๆๆอยู่ต้น
ครับขอบคุณครับ
ให้ให้
เสานั่นจ้ะ
ครับผมอ่ะอ่ะให้ให้
แม่โซ่สะก่อนเป็นหยัง โซ่สะก่อนนะแป๊บหนึ่ง
เยี่ยตังก่อนครับ ขอบคุณครับคุณแม่ครับ
แม่โชว์กัน
จ้าจ้ะ
ครับผมเนาะ
จ้ะ
มาทางกี่ครับ เอฟ ซี
จ้ะ
มาเบิ่งทางกี่ก่อน
อ่ะ
ตัวเลขก็จะเป็น
เดี๋ยวจะสรุปตัวเลข
อ่ะโชว์ตัวเลขให้กับ
เก้าห้า
ให้อีกครั้งหนึ่ง
เอฟซีได้อ่าดูนะคะ แล้วก็สำหรับท่านไหนที่เข้ามาก็แคปหน้าจอไว้ แม่เอ็นไปนิดนึง เอ็นนิดอ่ะโอเค
นี่ครับเอฟ ซี
นะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับตัวเลขของคุณแม่จ่อยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราแอมมาชมน้ำด้วยครับคุณจะแนะนำหัวอยู่ทั้งครับ
สิบหกกุมภาพันธ์
ยับลงนะคะคุณแม่นบังหน้า
พศสองพัน
ตัวเลขครับนำโชคเลขนำโชคเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าบ้านเลขที่
ห้าร้อยหก สิบแปดนะคะ เก้า เก้าห้าสองศูนย์สี่เก้าห้าสองแปดหกแล้วก็เจ็ดแปดเก้านะคะ
สองแปดหกสองแปดหกครับ สำหรับคลิปนี้เบาแอมมาชมขอปิดคลิปเพียงสำเร็จนะครับเนาะ เมื่อนี้ครับ เอฟ ซีเบาแอมมาชมมีของดีมา
แม่ขอบคุณหลายๆค่
ขอบคุณหลาย
ฝาก
ะ
ๆครับแม่จอ
เอฟ ซี ครับรับชม
จ้าจ้า
ยขอบคุณหลายๆครับ
รับฟังกันเลยครับ
จ้า
ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวเลขนะคะ ที่ต้นเสานะคะท่านผู้ชม ไปพี่น้องไปเบิ้งตัวเลขที่ต้นเสาเด้อพี่น้องนะคะ แม่นางกวักนะคะ ก่อนจะลงคลิปจะให้ดูตัวเลขนะคะ ที่ต้นเสานะคะ
แต่ของเจ้าเองเห็นไหมผมจะปิดเอง
เอ่อแม่นางกวักบอกว่าให้มาเอาตัวเลขที่
แม่อะไรนะถือเอา ผมปิดเอง
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ต้นเสานะคะตัวเลขที่ต้นเสาจะมีเจ็ดแปดเก้าแล้วก็สองแปดหก
วันนี้เบาแอมมาชมเดินทางมาติดตามตัวเลขครับแม่จอยอีกครั้งหนึ่งครับเอฟ
เรื่องครับท่านผู้ชม
ซี
เจ็ดแปด
ตัวเลขของแม่
แม่จอยฝัน
เก้าแล้วก็สอง
จอยประจำงวด
เห็นพอวันที่
แปดหกนะคะ
เสียชีวิตไปแล้วเนาะครับเนาะ
กุมภาพันธ์สองห้าหกแปดเนาะ
ครับฝัน
ค่ะท่านผู้ชม
ถามแล้วครับผม
ว่า
นะคะก็สำหรับ
เลขที่มัด
ว่างวดนี้ว่าผู้อยู่วัดที่เพิ่นมรณภาพไป
คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะใครเข้ามาติดตามก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ
บอกเลขถือสามงวดสี่งวดมาก็ยังบ่มาครับผมแต่แม่จอยว่า
ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะยังไงก็ย้ำนะคะ
ว่าซั่น บอกแบ่ง แต่ว่าแบ่งปันสมบัติให้แม่จอยแบ่งให้ดีนะแต่ว่าให้เบิดทุกคนนั่นล่ะว่าซั่น
เจ๊ตังถ่ายคลิปนะคะเพื่อเป็นแนวทางนะคะขอให้เอฟซีใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เพิ่นบ่ได้บอกผู้ละยี่สิบว่าซั่นแม่จอยเลยว่ามันสิเป็นเลขล่างบ่สองศูนย์เนาะ
สวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ